สวัสดีครับ อยู่กับผมซอแสบสลักหักนะครับ พามาชมรถจอดนะครับ หลังเลิกงานนะครับห้าโมงเย็นแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วครับ ได้เลิกงานห้าโมงเป๊ะนะครับ ห้าโมงยี่สิบกว่าแล้วครับ นี่ครับ อาจจะมีอะไรเสร็จสับเรียบร้อยครับ นี่ครับ สายงานนี้ครับใช้รถสามคันครับ แคท สาม หนึ่งสอง ดี สอง จี ซี นะครับ นะครับพาไปดูใกล้ๆเลย นี่ครับ สามหนึ่งสอง ดี สอง จี ซี นะครับ แล้วก็สิบล้อนะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ครับสามหกศูนย์นะครับ Euro สามครับ Super Commando ครับ นี่ครับ อะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกครับ นี่ก็ใช้คูโบต้าเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับนู่นครับ หลังคาขาวๆอยู่นู่นแล้วครับ ที่พักนะครับ ประมาณกิโลกว่านะครับ ทีนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับที่นี่เขาเรียกล็อกดาวน์ล็อกอะไรนี่แหละครับ นี่เดี๋ยวแกก็สร้างอีกครับเนี่ยที่จะมาขุดนี่ก็จะสร้างอีกนะครับ ไม่เอาเยอะแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู slope สักหน่อยครับ นี่ครับมือใหม่หัดทำครับทำได้แค่นี้แหละครับ ตรงนี้ดิน มันเลื่อนอีกแล้วครับเนี่ย <laughs> ร้าวเนี่ย ดินที่ตรงนี้ครับเอามาลงใหม่นะครับแล้วมันดูดน้ำออกปุ๊บ มันก็จะไหลไปตามนะครับไปตามน้ำนะครับ นี่ครับ งานวันนี้ครับ slope ได้แค่นี้เองครับ เมื่อเราไปเปิดกันคันอีกครับ นะครับสิบล้อก็วิ่งไม่ได้นะครับต้องเอาตักกองไว้ ก็เอาเป็นว่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ